โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ ROV กันอีกครั้งนะ หลังจากที่ part ที่แล้ว คราวที่เราทำอะไรวะท่านอาจารย์
หนึ่ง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 หยานวะ
หนึ่งหนึ่งหยาน แล้วก็ไม่ได้ลงอีกเลย เพราะว่าติดเกมอื่น แล้วก็ไอ RE6 ก็ไม่น่าจะได้เล่นด้วยกันละ <laughs> แม่งไปอยู่หอ
เข้าใจแต่ดีเข้าใจดีเด็ดหอมไม่ได้ไว
โอเค เห็นคูปองไหมท่านอาจารย์เห็นคูปองป่ะ
เฮ้ยเย็ดเคได้สองตัวเลยเนี่ย
ผมจะมาเอาสองตัวให้ดู กดเข้ากิจกรรมไปดูก่อนเลย
เฮ้ย ไม่ต้องเอามึงได้แล้วสองมึงได้อยู่แล้วสองตัวเนี่ย
เห็นปะ คือจะบอกนะว่า ไอดีเก่าอ่ะ กูก็มีนะเซเว่นอ่ะ แต่กูขายไปละ <laughs> ไม่รู้ว่าขายไปตอนนั้นร้อนเงิน โอเค กิจกรรมก็น่าจะเหมือนเดิมนะตีพวกนี้
ร้อนเงิน เออตีไปเลยยังไงก็ได้
มีงบอยู่เออยังไงก็ได้ โอเค เดี๋ยว ตีไปก่อนเลย10 ที มันลดราคาละ คลิ 1,600 เยเดอร์เอาอะเอาเรื่อง
โอ้ยติดคิดที่ข้อ
ไม่ต้องแสดงกดไปอีก
โอ้ยคิดที่ข้อ
1,600เป็นยังไงล่ะ
โอ้ยคิดที่ข้อสองทีติดเลยว่ะ
ก็กดไปอีกดี
โอ้ยสามทีติด
อุ้ย ก็กดไปอีกทีดีครับ
เฮ้ยสี่ทีติดว่ะเฮ้ย
คิดที่ข้อ มึงว่ากดทีละครั้งหรือว่ากดทีละ10
ทีละครั้งดีกว่านี่คุ้มกว่าถ้าเหลือพันเดียวเนี่ย
โอเค กดทีละครั้งไปเลย ไม่ต้องแสดงอีกไปเลยครับผม100ไปอีกที
ติดคี
200 ไปอีกที100ไปอีกที
เฮ้ยติดคี
200 เหลืออีกกดอีกประมาณ2 รอบก็น่าได้ละ เอ้ย
เฮ้ยติดคี
โอเค อีกรอบนึง เอ้ย
เฮ้ยติดคีว่ะ
เอาอะเอาเรื่องได้แล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเสียไปพันเดียวเองเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย
เสียไปพันเดียว เสียไปพันเดียว โอเค มันจะอยู่ที่เรียวมะนี่แหละ <laughs> เห็นเลือดเรียวมะไหม
โอ้ชิวชิว
ชิวๆ
ชิวชิว
ก็กดไปเลย
ชิวชิวดิ
สุลต่างอย่างเรา ไม่คิไหวเฮีย
โอ้ยติดไม่ขี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กดไปอีกที อุ้ยคลิ3,300กดไปอีกที
สามสามพันที่อะไร1,300อะไร
1,300 1,300โอเค มึงว่าพอปะวะ น่าจะพออยู่แหละ พออยู่แล้วชิวๆ
พอดิชิวๆเหลือ เหลือไปสุ่มล้อเลี้ยวได้อยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอาไม่ส่ง <laughs> โอเค กดไปอีกที
เออ เฮ้ยไม่ได้อาจจะดวงดีแบบทีเดียวติดก็ได้เราเนี่ยใครจะไปรู้
ไป ชิวๆครับผม
ชิวๆครับ
1,300 โอเค แต่รู้สึกว่ามึงจะดวงดีกว่ากูนะ มึงได้แค่800เองนี่
ใช่กูเสีย800เอง
เชื่อโคตรดวงดีอะโอเค1,100มึงจะเหลือให้กูทำไมเนี่ย121เนี่ย <laughs> ไป 200
เดี๋ยวมึงเหลือ 21แน่
ไอ้เหี้ย
เหลือ 20ไอ้สัส
เหลือ10
20
โคตรเหี้ยเลย เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วครับผม2 skin นะอุลตร้าแมนกับเซเว่นนะ ไอ้ขี้เก๊กอันนี้สลับพวกขี้เก๊กเขาเล่นกันนะ เราเล่นเรียวมะ
เออ
เฮ้ยเอิร์ธท่านอาจารย์
ว่า
<laughs> เราเรียวสักหน่อยไหม
เอาดิเอาดิเหลือ600จัดไปเลย
เราเรียวไหนวะ เราเรียวไหนวะ
ออก
นี่ไงนี่ไงนี่
ออกมาก่อนดิ อันนั้นมันรอเรียกตรงไหนวะนั่นน่ะ
เอาอันนี้ไม่ใช่รอเลี้ยวเหรออ๋อไม่ใช่นี่หว่า รอเลี้ยวไหนวะ
เก็บ เก็บไว้ดีกว่าไหม
คำว่าเก็บคืออะไร เอ้ยเอ้ยค้างค้างค้าง
I anticipate amazement at my embroidery.
เชี่ยแม่งค้าง iPhone 8 Plus แม่งเริ่มไปแล้ว skin ใหม่ของนี่ไงรอเลี้ยว
無知ですね。これこそあなたたちを。
Dimension Breaker ไม่มีทาง
เอ้ย 600มึงจะ
ไม่มีทาง
เอา 600ไปผ่าน
ไม่
มึงจะเอา600ไปผ่านเล่นนะ
ไม่มีทางเว้ยเอิร์ธเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
นี่ไงไอสัตว์มึงเห็นขอบข้างๆไหม
เออการันตีอ่ะเอาการันตีเลย
เหมากระดาน โอเค
4,000 เองบอกก็ได้นะ
4,000เองไม่เอาเสียเวลา
เออ
เอาอันนี้ดีกว่าเอา
次元の世界。
นี่ก่อน เอาเชียแม่ง เนี่ยกูไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งคือมันชอบมันขี้ค้างอ่ะ
เก็บไว้สุ่มซื้อสื่อดีกว่าไป
เอาไปสุ่มตัวอื่น เอาไปสุ่มเซนิสึ เอาไปสุ่มเซนิสึพอ โอเค แป๊บนึงมารับของก่อน เลือกอัตโนมัติ ส่งไปยังจดหมายไม่ต้องแสดงอีก
พวกนี้มึงจะรับทำไมว่ามันไม่ใช่ของถาวรมึงไปรับของถาวรดิวะ
ไม่เอา คุณกดไป 2ครั้ง
มึงจะรับไป มึงจะรับไปลกช่องหรือไง
<laughs> กูอยากได้บ้างเปล่าวะเพื่อนเอาเชี่ยแม่งรับไม่ได้แล้วของเต็ม <laughs> โอเค
นี่ไงอยากได้อยากได้
มาครับผม รับทั้งหมดเลย ยืนยันเอาเชี่ยแม่งกูเผลอเปิดแล้ววะ กดเรื่อยๆเลยกดเรื่อยๆเลย
กดยืนยันมันเปิดตรงไหนวะ
กดเรื่อยๆเชี่ยโคตรเสียเวลาเลย อุลตร้าแมนไหนวะ
อยู่ในใจ
โอ้ยเสียเวลาไอ้สัตว์
เป็นหมื่นล้านคำ
อุลตร้าแมนกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจไง
อยู่ในใจ โอ้โห
มาดิเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปละ
ได้แล้วนี่ไงอุลตร้าแมน
เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปลำกลางๆเลยดีกว่ามา
โอเคเซเว่น อ้าวมันไม่ได้กรอบมันไม่ได้กรอบอุลตร้าแมนเหรอ
ได้ดิ
นี่วะกรอบอุลตร้าแมน อ๋อนี่ไงกรอบอุลตร้าแมน โอเคไป
แป๊บหนึ่งอาจารย์กำลังเข้าเกมอยู่
แป๊บนึงกระชากกำลังเข้าเกมอยู่ด้วยนะ
เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวโทรศัพท์มันไม่ได้แรงขนาดนั้นเน็ตของก็ไม่ได้ไว
ไอ้ มึงจะเล่นอะไรมึงจะเล่นอะไรมึงจะเล่นอะไร
ฟอเรนติโน
โอเคงั้นเดี๋ยวกูเล่น เรียวมะแล้วกันเรียวมะอยู่ไหนวะ ไม่เรียวมะอยู่ไหนวะอ๋อกูไม่มีเรียวมะนี่หว่าเดี๋ยวค่อยไปเล่นในเกมแล้ว กดเลย
ฝั่งนู้นมีเซเว่นด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมึงเจอลำกลางๆแน่ไอ้สัส
<laughs> รู้ได้ไงว่ากูจะเจอเซเว่น มึงเล่นเรียวมะไปแล้วกัน
ดูแค่รูปโปก็รู้แล้ว ดูแค่รูปโปก็รู้แล้วว่าไอ้สัส
ดูชื่อซะก่อนดูชื่อกูซะก่อน
เดี๋ยวเจอกู
เดี๋ยวเจอกูเฮ้ยกูไม่เอาไปนะ Spell Flicker และสาระเขาใช้ execute กัน <laughs> เขาใช้ execute กัน
เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นให้ดูว่าเร็วมากเขาเล่นกันยังไงอุลตร้าแมนเขาเล่นกันยังไง
เอ ออย่าลืมเดี๋ยวจบตอนนี้เราไป1-1กันดีกว่าไป1-1ได้ไหมมึง1-1ได้ไหมเน็ตโอเคไหมเนี่ย
ไม่รู้ไอ้สัส
เดี๋ยวจบ
ขอดู
5-5แล้วเดี๋ยวไป1-1กัน
ง่วงไว้เฮียรีบๆเล่นแล้วรีบกูจะได้ไปนอน
โอ้ เย็ดเท่ สี่ทุ่มครึ่งท่านอาจารย์ง่วง ไอ้เหี้ยถามจริง
ใช่กูเด็ กดีใช่ไหมกูเด็กดี
โอ้โห ขอร้อง
โอ้ยเฮียอะไรพรุ่งนี้กูไปเรียนเช้าไอ้สัตว์
<laughs> เอาพรุ่งนี้มันเข้ามอเช้าเนี่ยว่ะลืม พรุ่งนี้กูน่าจะออนไลน์แหละ เปยังไงล่ะพี่น้องอุลตร้าไหนอะลำกลางๆไหนอะอุลตร้าแมนไม่เห็นมีเลย skin อะไรเนี่ย skin อะไรเนี่ย
skin ฟรีเปิดให้เล่นฟรี
skin ฟรี ดูโอ้ยฟอเรนฟาร์มฟอเรนฟาร์มฟอเรนฟาร์มกูเจอเวเลสกูเจอเวเลส
skin เปิดให้เล่นฟรี เวเลสมาเวเลสลำยากนะเว้ย
<laughs> เจอเวเลสต้องออกตัดเลือดก่อนใช่ไหม
ขออะไรก็เพื่อขอแค่มีตัดเลือด
โอเคงั้นเดี๋ยวกูออกตัดเลือดแล้วค่อยออกไอ้ Spear of Longinus
มึงไม่ออกตัดเลือดก็ได้นะแค่มึงสู้มันยากแค่นั้นเอง
เจอป่าทีเจอป่าที ก็จ่าไปสิครับดีโอ้โหพี่น้องอุลตร้า
เจอกูดี
แต่มึงอย่าลืมนะว่าแต่มึงอย่าลืมนะเอิร์ธไออะไรวะไอในซีรีส์ Netflix อะแม่งมาอีก5ตัวเลย
เออ มีอีกป้าอุลตร้าแมน
อะไรวะ อย่าลืม
มีอีกป้าอุลตร้าแมนกูไม่รู้ไปหนีสัตว์
มึงเขียนไปดิว่าใน Netflix มึงเขียนไปดิว่าใน Netflix ครับเงี้ย
พิมพ์ไปดิไม่ว่างตีบัฟอยู่
ไม่ว่าง อุ้ย
มาพลังพี่น้องอุลตร้า
เชื่อแม่งลำยากว่ะครับเป็นเซเว่นอะ มันดูยากอะ
ก็บอกแล้วดอกมันดูยาก
กูรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยใช้เซเว่นนี้อะ โหแม่งกูสู้ยากจริงสู้ยากจริง ถ้าอาจารย์ครับ มาช่วยแกงผมหน่อยด้วยมาช่วยแกงผมด้วย
แป๊บหนึ่งดิกูยังฟาร์มไม่เสร็จเลยมึงรีบอะ
หมายถึงว่าถ้าฟาร์มเสร็จแล้ว
ต้นเกมมันก็ ติดป้อมไปสิ
ไม่โดนจ้า ปลาคีบแล้วโอ้โหปลาดอกแล้วคีบหลบอะครับท่านผู้ชม อย่างโหด
เจ๋งเลยดีว่ะ
แตก แตก <laughs> สู้ยากชิบหายเลย
เฮ้ยทำไม มึงทำอย่างเงี้ยเซเว่น
มันดูยากมันดูดอกยากอะ
โมโรโมชิดันทำไมมึงทำอย่างนี้
โมโรมุชิดัน ไอ้เจ้าโง่โง่จริงๆ <laughs> แม่งกระทืบเลโอซะแบบ <laughs> ลูกแม่น้อย
เฮ้ยมันฟิกเกอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วมะเอ้ยไม่ใช่เร็วมะฟอเรนติโน
ฟลอเรนติโนอิตามันนี่ไม่ฟลอเรนติโนโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูครับผมดูชาลูยาลูแตกแตกหมดแตกหมด
ดูอะไร ดูอะไร
แตกหมดครับผม เรียบร้อย
นี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เฮ้ยมิล่าเอ้ยเวเลสไปไหนวะ เวเลสอยู่นู่น
เฮ้ยติมันคูดาวไปยังวะ
เรียบร้อยครับผม
ไบโอ มาดิไบโอ
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมโอ้ยเกือบตายเฮ้ย
ไบโอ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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
ไม่มีรองเท้ากูวิ่งหนีไม่ทันเว้ย
ตายแล้วนึกว่าจะเข้ากัน แล้วกูก็ได้แค่ยืนดู
เข้าแล้วไง
โอ้ดูยากจริงว่ะเฮียแม่งดอกเซเว่นอะ แล้วมึงคือป่ะ
ไม่มีรองเท้าวิ่ง
มึงยังไม่ออกรองเท้าเลยนะ
ไม่มีรองเท้าแล้ววิ่งแล้วช้า ก็กูไม่มีตังค์ ใจเย็นๆพักก่อน
อุ้ยเหมือนรู้ไว้ว่ามันอยู่ในป่า สู้ยาก ขอเลยขอก่อนนะครับ อุ้ยไอเชี่ยมโอ้ย skill กู
ขอก่อนนะครับขอก่อนนะครับ
executed ไปครับท่านอาจารย์ ฮะ
ท่านอาจารย์อะไรมาเนี่ย
เฮ้ยฟลอเรนติโนมาฟลอเรนติโนมา
ก็มาดีโอ้ปิงอีเหี้ย
กูไม่แบก กูไม่แบกกูไม่แจกเพื่อนแบก เพื่อนแบกกูพร้อมอยู่กูพร้อมแจก
เฮ้ยมันเอานั่นอยู่อะ
แย่งแม่ง
เอาดาร์ก
ไม่ได้เหรอ
เอาดาร์กไม่เอานี่วะ ติอะไรเนี่ย รีบเหรอพี่รีบเหรอพี่อันติเลยนะ
เล่นยากมากเลยฟลอเรนติโน่อ่ะ ยิ่งไปเซเว่นแม่งยิ่งเล่นโคตรยากเลย
เฮ้ยมันเวทป่ากูไอ้เหี้ย
ฟลอเรนติโน่
อันติ
ฟลอเรนติโน่
อันติทำไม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 
ลากมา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 
อันติทำไม มาดิวาเลนติโน
ฟลอเรนติโน่ฟลอเรนติโน่ไอ้ขี้เก๋
โดนลำตายเนี่ย ตายดอกมันดิจะโดนตายต่อนะเว้ย
โอ้โหเอาแล้วกูไม่ได้คิวคืออะไร ใครได้คิวอ่ะ
ซี่ไง
คิดได้คิวเฉยอีดอก
โอ้ยแม่งปิงไอ้เหี้ยตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ปิงมันปิงเหมือนเดิมเลยสัตว์
เท่าไหร่เป็นมีเท่าไหร่
100 กว่าเนี่ย
เน็ตหอเน็ตหออ่ะ
ปกติก็ใช้เน็ตขอเล่นเว้ย คืนนี้มันต้องมีคนดูหนังโป๊แน่กู แบบยืนยันแน่นอน ดูหนังโป๊ 4K ไอ้สัส มาเอามันดิ
พี่น้องอุลตร้าวะ นี่ไหนวะ
พุ่มเลยพุ่มเลยพุ่ม
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ดูยากชิบหายเลย ดูยากมาก
โอ้ตาย
ดูยากเกิน ท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ว่ายังไงเวเลนแม่งเล่นยาก
ตายดิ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 
เวเลนแม่งแบบโกงอะ เรียบร้อยครับผม
เออได้ดิได้ดิ
ได้อยู่เอ้ยยังได้อยู่เหรอวะ
ได้ดิป้อมแรงนะเว้ยอย่าดูถูกป้อม
<laughs> อย่าดูป้อม เรียบร้อยแล้วคลิกซี่เราก็โดน
ขาบ้านเลยนะ
ขาบ้านเลยขาป้อมชิบหาป้อมบนแตก
โอ้ปีง่ายเฮ้ยเอ้ย skill แม่ง delay อะ ตัวกูวับวาบเนี่ยโคตรเกลียดเลย
เวเลสมา
ตัวไม่งอกฟ้าไปสัตว์
กูยังไม่มีตัดเลือดยังไม่มีตัดเลือดยังไม่มีตัดเลือดใจเย็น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 
โอ้ยเหี้ย โอ้ยอินเทอร์เน็ตปกติดีพ่อแม่มึงอะ
เรียบร้อย เฮ้ยเอาป่าเรียบร้อยชิบหาย จะเอาเหรอ
มึงก็อย่าไปบวกมันดิก็อย่าไปบวกมันดิ
มันเอา dark ไปแล้ว
ก็ปล่อยมันเราไป โอ้ยเฮียงูนี่ว่ะปิงอย่างเงี้ย ใครก็ได้เลิกดูหนังโป๊ทีเหอะไอ้เฮียของกูเล่นเกมก่อน
ไอปาลีโหลดเกมหรือเปล่า ติด โอ้ยติดเหี้ยเนี่ย
โอ้ตายดิอย่างเงี้ยโอ้โหเฮีย โอ้อย่างปิงอ่ะเหี้ยเอ้ย คือกู skill ไปแล้วมันแบบมัน
เรียบร้อยได้อยู่
delay วิหนึ่งอะกูตัวกูจะออกอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
มึงหนีชิบหายเลยเฮีย
เฮ้ยลีล่ามาว่ะ มีลีล่าใช่ไหม อุ้ยโห
ลิเลียนา
ลิลีน่า
กูสี่ตัวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียตัวกูไหลเฮียตัวกูติดกำแพงเลยไอ้สัตว์
กูว่าสี่กัน โอ้เชี่ยแม่งโคตรแรงเลย เวทอย่างแรง
กูได้ฟาร์มก่อนแล้วกัน
ได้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 รถเกาะอุ้ยเชี่ยแม่ง อุ้ยเชี่ยกอะไรเนี่ย execute เฉย กูจะปาดอกฮัลโหล ไอ้เหี้ยโทรศัพท์หัวดอ
ตอนนี้กูแม่งหัวร้อนกับอย่างเดียวกับเน็ตนี่แหละ แค่สุดก็เน็ตกูนี่แหละไอ้เหี้ย
<laughs> ออกไปก่อน เช็คพุ่ม เอาเวเลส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 ฟอเรนเอา
ปิงแบบตึงๆครับ
ฟอเรนเอามังกรอยู่
เอามันดิเอามันดิเออนั่นแหละ
ได้ได้ได้ ได้เวเลส
เออเออนั่นแหละดีมาก
เอามังกรมังกร เอาก็เฮียแล้วสัตว์เลือดกูอยู่น้อย โอ้โหเฮียดักพุ่ม เหยียดแม่อย่างโหด
ไปนู่นแล้ว เสียงวอเข้าเปล่า
ไม่เข้าไม่เข้า <coughs> มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงตา
ดัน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 
ดัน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 
โอ้ตายดิอย่างเงี้ยกูอะ
<laughs> เรียบร้อยไม่รอด คลิกซี่กำลังไป
จูครับ
เพื่อนรอไปนึง
โอ้ไอ้เหี้ย
กูบอกให้รอเพื่อนกูบอกให้รอ
เป็นไง เป็นไงกูจุกได้ไม่ได้ได้อยู่ไอ้เหี้ย
กูบอกให้รอไงเพื่อน
รอเหี้ยอะไรรอกูก็ตายอยู่ดีสัตว์
<laughs> กำลังตีป้อมอยู่ครับกำลังตีป้อมอยู่ เรียบร้อยแต่ครับ ไวโอเลต
นะ
กิ้งแรงๆหน่อยดิเพื่อน
อย่างน้อยกูก็จูทำให้พวกมันเลือดเหลือน้อยได้อะ
เฮ้ยฟอเรน มาแล้วฟอเรนมาหลัง มาดิวัดเกาะ
เรียบร้อยโดนลำตึงๆ โดนลำตึงๆ
กูหรือเปล่ากูหรือเปล่ากูหรือเปล่าที่ลำตึงๆอ่ะกูหรือเปล่าฮัลโหล
ไอ้เหี้ยตายเลย ลำตึงๆที่ ตึงๆเหี้ยอะไรมึงไม่มีไบโอช่วยมึงก็ตายอ่ะไม่ได้สัตว์
<laughs> ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับน้องๆลำตึงๆเอาตีไวโอเต็มหน้าเลยสัตว์
อันติไบโอเต็มหน้า อันติไบโอเต็มหน้าไอ้ไปแก
กูก็ว่าอะไรแม่งพุ่งมาเฮีย
เว้ย
ดักพุ่ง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 
ฟอเรน ฟอเรนติโน่
เรียบร้อยแค่นั้นแหละ เมื่อกี้มึงดักพุ่งกูเองนะ กูก็ดักพุ่งมึงคืนแค่นั้นแหละเอาป้อมกลางดิ
มาแก้แค้น
มึงเอาพี่เจมาดิ พี่เจอยู่ป่ะ โอ้ยเหี้ยเตือนแบบเตือนแบบเตือน
พี่เจไม่อยู่
ฟิกเกอร์หลบไปเหรอวะ ฟอเรนตายยังฟอเรนยังไม่ตายนะว่ะฟอเรนเมื่อกี้ฟอเรนอยู่หลังไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยมารับกูช้าเกินพวกเนี้ย
ฟอเรนไหนอะ
เป็นไงฟอเรนลงไปคุยกับลาบมะม่วงแล้วมั้งกลับบ้านไปได้ซะ
ตะกี้อยู่หลังแม่งหายไปเลยไอ้สัตว์ตอนนี้ไงอยู่นี่อยู่ตรงป้อม ลูกอีเกาะป้อมไป มึงออกมาคือมึงจบ
นี่ลำตึงๆลำตึงๆลำตึงๆไอ้ชาย ลำตึงๆลำตึงๆลำตึงๆ
เรียบร้อยครับผมเป็นยังไงล่ะก็บอกแล้วว่าใครลำตึงๆ
ลำตึงๆ
ก็บอกแล้วว่าลำตึงๆลำตึงๆลำตึงๆเอ้ย
นี่ไงตึงๆตึงๆเข้าไป ออกมาแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วไปลำตึงๆดิออกมาแล้วเดี๋ยวไปลำตึงๆ
ออกไปลำตึงๆออกไปลำตึงๆออกไปลำตึงๆ นะครับ
ออกมาแล้วเดี๋ยวไปลำตึงๆ
เมื่อไหร่อาริสมันจะเลิกปา skill หนึ่งใส่เป้าหรือว่าไอ้สัตว์มันไม่มี damage ไอ้เหี้ย แล้วตอน
เขาเรียก
กูลำแม่งก็แหลกชิบหายเลย
ปลาโซน
ตอนกู
โอ้ปิงอีเหี้ย
มึงมีปัญหาเรื่อง ping ใช่ไหมกูมีปัญหาเรื่อง frame rate ไอ้สัตว์
กูเล่นแบบปิงๆเนี่ย นี่อธิเวศ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
ลำตึง
มาครับผมผมไม่ลำตึงครับผมตีป้อมครับผมผมดันป้อมครับผม ผมดันป้อมครับผมผมดันป้อมครับผม
ๆมาดิไบโอ เป็นไงลำแสงกูไม่ถึงเลยเป็นไง
ลำ <laughs> ลำแสงสเปเซียมมัน ในการ์ตูนมันไม่ใช่ในการ์ตูน เขาเรียกว่าอะไรวะใน
โอ้โหตายเหี้ย
หนังมันปล่อยได้ยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
กูว่าแล้วทำไมมันแรงจังเลยมันออกของนี่สักอติกูที2,000ไอ้เหี้ย
เออออกเลยวะ
ดูวิโรจน์มันออกของนี่สัก
<laughs> โอ้
กูว่าแล้วทำไมอติมันแรงจังวะสะดุ้งเลยตะกี้
ออกตีไว
ลำตึงๆลำตึงๆ
ลำตึงๆลำตึงๆแต่เมื่อกี้ไม่โคตรแหลกเลยเฮีย
ตึงๆไอ้คลิ ปกลางเข้าเลยสัตว์
ไม่เป็นไรไวโอเคลียร์ให้อยู่
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยฟอเรนตี
ลำดัก
มีคนลำดาร์กอยู่เฮ้ยกูเห็นมึง
ลำดัก ลำดักตึงๆ
กูเห็นมึงนี้นะ
ลำดักตึงๆ ลำดักตึงๆ
กูเห็นมึงดักพุ่งนะ
คนจะโยกล่างว่ะ
ก็มาดิ ก็มาดิโอ้โหโคตรแรงเลยเฮีย อันติโอ้โห มึงออกตีไวมึงออกมุรามาสะ มึงจะออกอะไรอีกอะ
ดาบแดง
<laughs> ดาบ
โอ้
แม่งออกฟอร์เคปละเรียบร้อย
โอ้ตาย
เป็นยังไง
เอาแม่งนี่จะตายแล้วนะ
เป็นยังไงลำตึงๆลำตึง
ตึงๆดิเออนั่นแหละคือโอ้ยอีเตี้ยโคตรแรง ดูมันออกของอีเตี้ยกู
ๆเจาะ บวกเวตานแทง มึงว่าใครจะได้ MVP กูว่าคิกซี่ได้
ไม่รู้ไอ้สัตว์กูตายเยอะขนาดนี้อย่าหวังเถอะกูจะได้ MVP อะ ปิงก็ปิงไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้แม่ง
เล่นแบบ skill ดีเลย1 วิอะ
ปิงไม่พอนะไอสัตว์ กูแม่งค้างอ่ะ ดูกูรับตึงๆดูกูรับตึงๆซะดูกูรับตึงๆ
ลำตึงๆลำตึงๆ
ดูกูรับตึงๆดูกูรับตึงๆดูกูรับตึงๆไม่มีอลิสกูก็ตายแล้วไอสัตว์เท่านั้นแหละ
เชี่ยลำตึงๆไอ้เหี้ย
เป็นไงอ่ะมี skill เท่ากับตีแรงไอ้สมาร์ท เพิ่มเลยก่อน
ครึ่งหลอดไปดีครึ่งหลอดไปดี
ยังไม่พร้อม
อืม ปิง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีดาร์กอยู่ป่าวะไม่ตี
มาตีมาตีมันแรงตีมันแรง
ตีแรงมากเลยวะ มึงดูว่า ตี มึงดูว่าตีของไอ้อันนั้นดิ ไฮยาเตะดิ ทีเดียว
นี่นี่นี่
กูกลับบ้านก่อนแล้วกัน
ตีเคคีป
เชี่ยแรงมากเลยอะ ตีแม่งโคตรแรงเลย
ลำแสงกูโคตรสั้นเลยสัตว์
ลำแสงสเปเซียมโคตรสั้นเลย อันติแค่คลิปด้วย
ติกูคูดาวไว้
ตัดพุ่ง เอาลีน่าได้ไหม
ในเกมมันต้องชาร์จ
มึงจะ
ในเกมต้องชาร์จกี่นาที
เช็คพุ่งทำไมวะ กูก็อยู่ในพุ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยบับแดงกูไอ้เหี้ย
กูแหลกมากเลยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไบโอไอ้สัตว์
กูแหลกมากเลยอะ เชี่ย frame rate กูแม่งร่วงมากเลยตอนปะทะกันอะ
กูก็แหลกเหมือนกันแหลกปิงเงี้ย
โอ้โหแรง แรงมวก อยากเห็นกูรำไฮยาเตะตึงๆปะล่ะอยากเห็นกูรำไฮยาเตะตึงๆปะล่ะ
ใส่แบบเฟล เอาดิลำตึงๆไอ้เหี้ยลำตึงๆไอ้สัตว์
<laughs> โดนทีครึ่งหลอด โคตรแรงเลยเฮียแรงชิบหายเลย
เนี่ยลำตึงๆไอ้เหี้ยลำตึงๆไอ้สัตว์
ลำตึงๆลำตึงๆ มหากาพย์ลำตึงๆ
เดี๋ยวถ้าแพ้ตอนนี้รอวันที่เน็ตกูดีๆกว่านี้ก่อนเถอะไอ้เหี้ย
ลำตึงๆอุ้ยเชียแม่งมือโดนไหม
นี่นี่นี่คิกซี่โอ้โห
นี่โอ้เรียบร้อย
มันบอกว่าเน็ตกูปกติทั้งที่เน็ตกูเหลืองเลยตอนเนี้ย
แรงชิบหายเลยอ่ะ
จะตีบ้านกูดีวะเออตีบ้านอ่ะนี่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 โดนอีเตียกู อ้ายเหี้ยเลย ไปรอวันใหม่ที่สดใสในวันที่เน็ตกูดีกว่านี้เฮีย กูปวดหัวมากเลยกูขอนอนละไอ้สัส
โอเคโอเค นี่ไง โอ้อีเตี้ยได้ MVP อย่าเรียกเขาอีเตี้ย
ไอ้เตี้ยได้ MVP วะ
เขาแค่ ตัวไม่สูงเฉยๆเป็นยังไงล่ะดูสกอร์ <laughs> 6.9 เฮ้ยกูเยอะกว่ามึง
เป็นยังไงล่ะ
กูเยอะกว่ามึง
เป็นไงล่ะกู
มึงดูนู่น
ปิงทั้งเกมไอ้เหี้ย
มึง ดูคนลำตึงๆมึงจะดูคนลำตึงๆ
ตึงเหี้ยอะไรบอกเกม
<laughs> โอเค ไปแล้วไปละเจอกันเจอกัน มาเล่นให้ดูเฉยๆ
เออ